หลายๆคนถามว่าทำไมต้องเป็นกีฬา calisthenics เพราะว่ากีฬา calisthenics เนี่ยเป็นกีฬาที่ผมเองเนี่ยมีความชื่นชอบมาตั้งแต่ ตอนมัธยมหรือประถมแล้วนะครับ เป็นกีฬาที่มี เสน่ห์ในตัวของมันนะครับ เป็นกีฬาที่ไม่มีใครค่อยให้ความสนใจกับกีฬาแบบนี้นะครับ เป็นกีฬาที่ขาดคนเล่นเป็นอย่างมากนะครับ โดยส่วนตัวผมเองนะครับ ผมฝึกนะครับ ใช้เวลาในการฝึก calisthenics มาก็ประมาณ สิบ เดือนแล้วนะครับ ส่วนท่าในการฝึกได้ท่าอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นท่า full planche นะครับ ท่า straddle planche นะครับ ท่า high stand muscle up นะครับ pull up นะครับ พวก straddle planche push up นะครับ ก็ high stand push up นั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวเป้าหมายของผมนะครับ ในการฝึก ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ในการฝึกผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับ เพียงแค่อยากจะฝึกนะครับ ไปพร้อมๆกับพวกคุณนั่นเองนะครับ สำหรับใครคนไหนนะครับ ที่ชื่นชอบกีฬาสายประเภทนี้นะครับ ผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ มาฝึกด้วยกันนะครับ และเราก็จะเก่งไปพร้อมกันนะครับ